ฉันกำลังเตรียมตัวเข้าวิทยาลัย และมีอาน้องสาวฉันก็เพิ่งเข้า high school ร้านอาหารของพ่อแม่เราก็ล้มละลาย และครอบครัวเราก็ไม่มีเงิน ชีวิตของเราพังทลาย และฉันก็เจ็บหนักเลยนะคะ ไง ฉันพอลลี่ และนี่คือเรื่องราวของฉันเอง คุณคงรู้แล้วว่าเวลามีเรื่องก็จะมาไม่หยุด พ่อแม่ฉันบอกว่าเราต้องย้ายจากบ้านหลังโต ไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เพื่อเจือจุนหนี้ของครอบครัว พ่อฉันหาทางซื้อรถตู้คันเล็กมาด้วยเงินที่เก็บเอาไว้ แล้วก็เอาไปทำเป็นร้านอาหาร แต่ว่าฉันก็ไม่สบายนัก เพราะว่าพ่อแม่เราไม่มีเงินจ้างใคร แปลว่าพวกท่านต้องการให้ฉันช่วย พวกเราต้องผลัดกันไปร้านอาหารเพื่อเลี้ยงปากท้อง แต่แน่นอนว่ายกเว้นมีอา เพราะว่าเธอต้องเรียนหนังสือ หนูก็ต้องสอบให้ผ่านจะได้เรียนต่อนะ หนูทำงานไม่ได้เหมือนกัน แต่แม่ก็เสตามองไปทางอื่น ฉันก็รู้เลยว่ามีข่าวร้ายรออยู่อีก ปรากฏว่าเงินที่เก็บเอาไว้ให้ฉันเรียนต่อ ก็เอาไปให้มีอาเรียนเอกชนราคาแพงแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นคนเดียวในบ้านที่ต้องทรมาน มีอามีชีวิตที่ไม่เปลี่ยนไปเลย พ่อแม่เราทำงานสัปดาห์ละ7 วัน ส่วนมีอาไปเรียนทุกวันด้วยความตื่นเต้น แน่นอนว่าฉันจะไม่เห็นแก่ตัว แล้วจะช่วยเหลือครอบครัว เลยไม่เรียนต่อ แล้วเริ่มทำงานในร้านอาหารติดล้อของเรา ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ทำแล้วก็ขายเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายมันน่าเบื่อมากเลยค่ะ ฉันก็เลยทำอะไรที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น ฉันเริ่มดูวิดีโอทำอาหารสไตล์หรู และฉันก็ทำอาหารแสนอร่อยออกมาตอนพัก แต่ว่าพ่อแม่กลับไม่ชอบงานอดิเรกใหม่ของฉัน หยุดทำวัตถุดิบสำหรับใช้ในร้านเสียเปล่าสักที เราแทบชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะ ให้ตายสิ ทุกอย่างที่ฉันทำโดนพรากไปหมดเลยอะแต่ปัญหาของฉันยังไม่จบแค่นั้น ไม่นานเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ไปเรียนต่อกัน เฮรี่แฟนฉันก็ไปเรียนที่เมืองอื่นด้วย และเขาบอกก่อนไปว่ารักทางไกลไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ฉันก็เลยเศร้าสุดๆเลย ฉันโดนทิ้งให้ไร้เพื่อน และยังไม่มีงานอดิเรกที่ชอบทำด้วย อย่างเดียวที่ทำให้ฉันร่าเริงได้ก็คือฟาสต์ฟู้ดที่เราขาย หลังจากอยู่แบบนี้ไปหลายปี ฉันก็น้ำหนักขึ้นมากโขเลยค่ะ แต่แล้วยังไงล่ะ ฟู้ดทรัคของเราทำกำไรได้ดี และไม่นานก็กลายเป็นแฟรนไชส์เลย ครอบครัวกับฉันย้ายกลับเข้าไปอยู่ในบ้านหลังโตแสนสวยได้ แต่ฉันก็ยังทำงาน เพราะว่าฉันไม่มีงานอดิเรกอื่นนอกจากขายอาหาร มีอาโตขึ้นกลายเป็นราชินีของโรงเรียน ทุกคนชื่นชมรูปร่างเธอ และไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเป็นพี่น้องกัน สาวสวยแบบนี้มีพี่สาวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย คำพูดแย่ๆของคนแปลกหน้าไม่กวนใจฉันนักหรอก แต่ว่าฉันเจ็บมากๆ ตอนที่ได้ยินคำพูดล้อเลียนจากน้องสาว ที่ฉันเสียสละทุกอย่างให้กับเธอ ฉันก็แปลกใจเหมือนกันที่พี่ยังไม่กินฉันไปด้วยเนี่ย แบบนั้นมันเกินไปนะ วันหนึ่งพ่อแม่เปิดร้านอาหารอีกสาขา และชวนพวกเราไปสวนสนุกเพื่อเฉลิมฉลอง เป็นไอเดียที่ดีมาก แต่ฉันต้องฟังมีอาพูดถึงตัวเองตลอดเย็นนั้น และฉันจะได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วนะ เพราะว่าไม่ว่าใครที่ไหนก็เทียบฉันไม่ติด แถมเรายังมีคุณครูที่อายุน้อยที่สุดในโรงเรียนด้วย เขาน่ารักมาก พอหมดเย็นนั้นพ่อก็แนะนำให้เราไปนั่งเครื่องเล่นที่นั่งได้4 คน พ่อแม่ฉันกับน้องสาวเดินชิวๆไปที่เครื่องเล่น แต่พนักงานไม่ยอมให้ฉันขึ้นด้วย ขอโทษนะครับ แต่ว่าเครื่องเล่นนี้จำกัดน้ำหนักสูงสุดไว้ครับ ฉันไม่เสียใจนักหรอก ฉันรู้ดีว่าตัวเองไปกินฮอทดอกระหว่างทุกคนเล่นกันได้ แต่พ่อก็แก้ปัญหาด้วยการให้คูปองลดราคาร้านอาหารกับพนักงาน ดังนั้นฉันเลยได้ขึ้นไปด้วย มีอากลัวความสูงมากๆ ก็ตลอด 15 นาที ฉันเลยสนุกกับวิวสวยๆของเมืองได้อย่างสงบ แต่ว่าพอถึงเวลาต้องลงจากเครื่องเล่น ก็เกิดเรื่องที่มันน่าอายสุดๆขึ้นกับฉันจนได้ คือฉันติดในเก้าอี้แคบๆนี่พ่อกับพนักงานสวนสนุกจับมือฉันดึงขึ้น แต่ว่าทำยังไงก็ไม่ได้ผล พวกเขาต้องเรียกช่างมาที่นี่เพื่อคลายที่นั่งให้หลวม ฉันอยากจะโดนพื้นสูบให้หายไปเลย ตอนทุกคนที่รออยู่เริ่มหัวเราะเยาะแล้วก็ถ่ายรูปฉัน ที่แย่ที่สุดก็คือมีอาดันเอาด้วย แล้วก็ถ่ายเซลฟี่กับฉัน เดี๋ยวหนูเขียนแคปเจอร์ให้ว่ามีคนกินเยอะเกินไป ตอนที่ฉันหลุดออกมาได้ ฉันก็รีบวิ่งหนีออกมาด้วยความอาย และฉันก็ไปซ่อนตัวในจุดที่ร้างผู้คนของสวน ฉันจะได้ไม่ต้องโดนล้อเลียนอีก อ้าวใครกันที่ร้องไห้ โอเอนะ ฉันเงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับชายหนุ่มชุดตัวตลกที่ยืนอยู่ข้างๆ มาได้จังหวะพอดีเลย เขาดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากแขนเสื้อแล้วก็ส่งให้ฉัน ฉันถือไว้แล้ว พอดึงออกมาก็เจอกับเชือกติดธงหลายสียาวเฟื้อยจากแขนเสื้อของเขา <laughs> ฉันอดขำไม่ได้เลยค่ะ ฉันบอกกับตัวตลกผู้ใจดีว่าฉันไม่มีเพื่อน และโดนล้อเลียนเรื่องน้ำหนักบ่อยๆ ตัวตลกทำดอกไม้ที่ทำจากลูกโป่งให้ฉัน และเขาบอกว่าฉันไม่เป็นไรแน่ และทุกอย่างยังไม่สิ้นหวัง เขาน่ารักมาก แต่รอยยิ้มของเขาก็แค่เรื่องปั้นแต่งขึ้น ฉะนั้นฉันเลยทำเรื่องที่ตัวเองจะร่าเริงขึ้นได้จริงๆ นั่นก็คือแก้แค้นยายมีอา ในตอนเช้าฉันไปโรงเรียนของเธอ ฉันมักมาหามีอาหลังเลิกเรียน ทำให้ยามจำฉันได้และปล่อยให้เข้ามา ฉันแอบเข้าไปในห้องพักครู แล้วก็แก้ผลการเลือกตั้ง มีอาจะได้แพ้ไง ต้องแบบนี้สิ แบบนี้ต้องสั่งสอนยายน้องได้แน่ ที่ฉันต้องทำก็มีแค่ออกไปโดยที่ไม่โดนจับได้ ดังนั้นฉันเลยแอบออกมาจากออฟฟิศ แต่ว่าโชคไม่ดีที่ฉันผลักประตูแรงมากจนไปชนกับผู้ชาย ลองคิดดูสิคะว่าฉันตกใจขนาดไหนตอนที่รู้ว่าดันไปชนเข้ากับแฟนเก่าของตัวเอง ระหว่างที่ไม่ได้เจอหน้ากัน เขายิ่งหล่อมากกว่าเดิมอีก ในตอนนั้นฉันมองเขาก็เลยดีใจมากๆที่เขาจำฉันไม่ได้ ฉันอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ เดินระวังหน่อย พวกนักเรียนเสียงดังก็ทะลักเข้ามาในโถงทางเดิน มีอากับเพื่อนร่วมชั้นของเธอประกบเฮลี่ทุกทิศทาง แล้วก็เรียกเขาว่าครู งั้นเขาคือครูที่มีอาพูดถึงในตอนนั้นเอง โลกนี้มันกลมจริงๆเลย ฉันกลับมาที่บ้านอย่างร่าเริง เพราะว่าในที่สุดก็เกิดเรื่องดีๆกับฉันขึ้นอีกครั้งจนได้ เพราะว่าเฮลี่กลับมาในเมืองแล้ว เราก็จะได้คบกัน แต่ว่าก่อนอื่นฉันต้องลดน้ำหนักอีกเยอะเลย ฉันจะปล่อยให้แฮร์รี่เจอฉันในสภาพนี้ไม่ได้ ฉันทำภารกิจนี้อย่างจริงจังค่ะ ฉันหันมาคุมอาหารจริงจัง จนในวันเดียวกัน ฉันไม่กินพิซซ่ากับมันฝรั่งทอด หันมากินผลไม้กับผักเท่านั้น พอลลี่ ลูกไม่สบายเหรอ ตอนกินมื้อเย็นกันลูกแทบไม่กินอะไรเลยนะ ฉันบอกแม่ว่าทันทีที่ลดน้ำหนักได้ ฉันจะกลับไปเข้ากับแฮร์รี่อีกครั้ง มีอาอดใจออกความเห็นเสียดสีฉันไม่ได้ตอนที่ได้ยินเข้า พี่คงลดอาหารจริงจังได้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอกนะ <laughs> อ๋อ งั้นเหรอ มาดูกัน วันถัดมา มีอากลับมาจากโรงเรียนด้วยความโกรธและเสียใจ เพราะว่าเธอแพ้การเลือกตั้ง และเพื่อให้กำลังใจตัวเอง น้องฉันก็หันมาทำให้ฉันหงุดหงิดแทน มีอาเห็นว่าฉันคุมอาหารลำบากแค่ไหน เธอก็ยังเอาฟาสต์ฟู้ดจากร้านเรามา แล้วก็เริ่มสวาปามเข้าไปต่อหน้าฉัน ส่วนฉันก็กินแอปเปิลที่มันไม่อร่อยเลยสักนิด เอ้ย เก็บไปเลยนะ แค่นี้ก็ลำบากจะตายแล้วอะ ก็เรื่องของพี่สิ เดี๋ยวก็เลิกเองแล้วล่ะเผลอๆเลิกเดี๋ยวนี้เลยมั้ง ฉันโกรธน้องสาวตัวเองมากๆ จนฉันบอกออกไปว่าที่เธอแพ้การเลือกตั้งนั่นก็เพราะว่าฉัน เธอโชคดีอยู่เรื่อยเลยนะ มาลองดูสักครั้งในชีวิตสิว่าการเป็นผู้แพ้นั้นมันแย่ยังไง เราเถียงกันจนพ่อแม่ของเรากลับมา จากนั้นเราก็ขังตัวเองอยู่ในห้อง ฉันไม่อายหรอกนะคะ ในชีวิตนี้มีอาไม่เคยโดนปฏิเสธอะไรเลย ต้องมีใครสักคนมาสั่งสอนนางสักหน่อย แม้ว่ามันจะไม่ง่าย ฉันก็คุมอาหารได้อยู่2 อาทิตย์ และในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจชั่งน้ำหนักเพื่อดูผล แต่เรื่องก็คือมัน เป็นไปไม่ได้หรอก ทำไมถึงหนักยิ่งกว่าเดิมล่ะ ฉันเกือบจะร้องไห้แล้ว แต่ทันใดนั้นมีอาก็แตะบ่าฉันโธ่อย่าเพิ่งยอมแพ้สิพอลลี่ แค่คุมอาหารมันไม่พอหรอกนะ แล้วมีอาก็แนะนำให้ฉันไปวิ่งในตอนเช้า ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะให้กำลังใจฉันแบบนี้ และฉันก็มีความสุข ในเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะด้วยกัน มีอาวิ่งฉิวเหมือนกับผีเสื้อ แต่ว่าฉันลำบากทุกย่างก้าวเลย ฉันล้มลงไปในแอ่งน้ำครั้งหนึ่งด้วย จากนั้นเรื่องที่แย่ที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ แฮร์รี่อยู่ที่สวนนั้นด้วย มีอาทักเขาอย่างร่าเริง และขอบคุณที่เขาบอกประโยชน์ของการออกมาวิ่งตอนเช้าให้ฟัง พี่สาวอ้วนฉุกับฉันทำตามตัวอย่างที่ครูบอกด้วยนะ แฮร์รี่จ้องมาที่ฉัน ครั้งนี้เขาจำฉันได้แล้ว พอลลี่ เป็นไปไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย ตอนนั้นฉันถึงเข้าใจว่ากำลังใจของมีอานั้นเป็นของปลอม เธอพาฉันออกมาวิ่งเพื่อให้แฮร์รี่ได้เจอกับฉัน ถ้าหากว่าแฮร์รี่ไม่อยู่ตรงนั้น ฉันคงฟาดเธอไปแล้วล่ะ สุดสัปดาห์นี้ไปกินมื้อค่ำกันนะ แล้วก็มาคุยกันเถอะ แม้ว่ามีอาจะจัดฉากฉัน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แฮร์รี่ชวนฉันออกไปเดท ฉันไม่น่ากังวลเรื่อง diet มากนักเลย ฉันซื้อเดรสตัวใหม่สีโปรดของแฮร์รี่มาใส่ไปกินข้าว และในเย็นนัดเดท ฉันก็ใช้เวลาทำผมแต่งหน้าถึง2 ชั่วโมงเลย ตอนนี้ฉันเหลือแค่ใส่ชุด ฉันก็พร้อมทุกอย่างแล้ว ฉันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกทันที ฉันรูดซิปไม่ขึ้น และตอนนั้นเองฉันก็ได้ยินเสียงปริระหว่างที่ฉันกำลังใส่มันอยู่เลย นี่ฉันอ้วนขึ้นอีกแล้วเหรอ ฉันคิดว่าไม่ปล่อยให้มันทำลายเดทครั้งนี้แน่ ก็เลยไปซื้อเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผนเลย แฮร์รี่ ฉันดีใจที่นายกลับมานะ เรากลับมาคบกันได้นะ ใช่ ฉันก็ดีใจที่เจอเธอ แต่คงไม่คิดว่าฉันจะกลับไปคบกับคนอย่างเธอใช่ไหม คนอย่างฉันเหรอ นี่ฉันโง่จริงๆ แฮร์รี่แค่ชวนฉันเพื่อมาขิงชีวิตดีๆของเขาเอง แล้วก็มาเล่าเรื่องตอนที่เขาอยู่วิทยาลัยให้ฟัง ฉันไม่น่าฝันหวานนักเลย ฉันเสียใจมากจนวิ่งออกมาจากร้าน แล้วก็วิ่งออกไปที่ทางเท้าทั้งน้ำตา ฉันร้องไห้อยู่ที่ป้ายรถเมล์โล่งๆ จู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาหาฉันทำไมเธอร้องไห้ทุกทีเลยอ๋อฉันไม่อยากคุยกับคนที่มันพิลึกพิลือแบบนี้หรอกนะ ฉันบอกชายคนนั้นไปว่าเขาคงจำคนผิดคนแล้วแน่ๆ เพราะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน เราเจอกันที่สวนสนุกไง ฉันใส่ชุดตัวตลกไงล่ะ ถ้าเธอจำได้ ฉันชื่อจิม โห พอไม่ได้เป็นตัวตลกแล้วก็หล่อเกินคาดเลยแฮะ จิมกับฉันคุยกันระหว่างรอรถเมล์ปรากฏว่าเขาไม่ใช่แค่ตัวตลกที่ตลก แต่ว่ายังเป็นคนดีทีเดียวเลย ทุกคนมีเป้าหมายของตัวเอง อย่างของฉันเองคือมอบเสียงหัวเราะ ถ้าเธอเจอเป้าหมาย เธอจะหยุดร้องไห้เพราะว่าคนที่ไม่คู่ควรให้เธอเสียน้ำตาเองล่ะ ฉันยิ้มแล้วก็ซึ้งใจกับกำลังใจของเขา และฉันชวนจิมให้แวะมาที่ร้านของเราบ้าง ฉันกลับบ้านด้วยความหิวสุดๆ ฉันเจออาหารที่ดูเสียสุขภาพสุดๆ แล้วก็เริ่มกินมันต่อหน้าของมีอาเลย อยากให้เป็นแบบนี้เหรอ ฉันเลยคิดว่าเธอน่าจะพอใจและก็มีความสุขสักที ไหนว่าจะไดเอทไง เธอพยายามมาตั้งนานเลยนี่ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็มีแต่น้ำหนักขึ้น แล้วมันจะทำไม ฉันจะกินอะไรก็ได้ แต่มีอากลับหลุบตาลงอย่างรู้สึกผิด และเธอก็พูดว่านั่นเป็นเพราะว่าเธอเอง ฉันขอโทษนะพอลลี่ ฉันจงใจกิน junk food ต่อหน้าเธอ ฉันทำตาชั่งพัง เธอจะได้น้ำหนักขึ้น7 ปอนด์จากที่เป็น และฉันก็เอาชุดที่เป็นไซส์เล็กกว่าตัวเธอ เธอจะได้คิดว่าลดน้ำหนักไม่สำเร็จ แต่ยังไงฉันก็เป็นน้องสาวที่แย่จริงๆนั่นแหละ และฉันไม่รู้เลยว่าเธอน่ะทำเพื่อฉันมาขนาดไหน เพราะงั้นเองเหรอ เธอเป็นน้องสาวของฉัน ฉันโกรธเธอตลอดไปไม่ได้หรอก ฉันเลยขอให้เธอยกโทษให้เหมือนกัน เรากอดกันและสัญญาว่าจากนี้ไปจะเป็นกำลังใจให้กัน พอมีอาเล่าความจริงให้ฟังแล้ว ฉันก็อยากกลับมาคุมอาหารอีกครั้ง แม้ว่าการเลิกกินของอร่อยๆนั้นจะลำบากสุดๆก็ตามที เย็นวันหนึ่งตอนที่ร้านอาหารใกล้ปิด ฉันก็เห็นลูกโป่งลูกโตที่หน้าต่าง และฉันรู้ทันทีว่าจิมแน่นอน แบล่เป็นไงบ้างพอลลี่ ช่วยหาของอร่อยให้ตัวตลกกินหน่อยสิ <laughs> ดีใจจังที่เจอ แต่ตอนนี้ร้านปิดแล้วอ่ะ เราอาหารหมดแล้วด้วยอ่ะเขายักไหล่และบอกว่าไว้กลับมาใหม่ แต่ฉันจะปล่อยให้เขาหิวได้ไงล่ะ ทุกครั้งที่เราเจอกัน เขาใจดีกับฉันมาก และเขาก็ช่วยให้ฉันยิ้มลืมน้ำตาได้ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวฉันไปลองหาดู ฉันเคยทดลองอะไรมาอยู่บ้าง แต่ก็ยังทำอาหารจานเด็ดออกมาได้โดยใช้เพียงแค่วัตถุดิบง่ายๆ ยังไงซะฉันก็ไม่ได้ดูคลิปสอนมาเสียเปล่าซะทีเดียวหรอกนะ จิมลองชิมดู แล้วก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น พอลลี่มันอร่อยมาก นี่มันทางของเธอเลยนะ แล้วฉันก็ได้รู้ว่าจิมพูดถูก การทำอาหารทำให้ฉันมีความสุข และฉันก็เกลียดอาหารเพื่อสุขภาพที่มีไว้สำหรับไดเอทที่มันน่าเบื่อและก็จืดชืด ด้วยกำลังใจจากจิม ฉันก็เลยคิดเมนูสำหรับลดน้ำหนักขึ้นมาได้ และตอนนี้ฉันไม่ต้องเลือกระหว่างของกินอร่อยกับของกินเพื่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ ฉันคิดได้ว่าประสบการณ์ของฉันเป็นประโยชน์ต่อคนมากมาย และฉันเริ่มทำวิดีโออาหารลงในเน็ตด้วย ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ ช่องของฉันเป็นที่นิยมมากเลย พอลลี่ เราไม่ควรห้ามลูกทำอาหารที่อยากทำได้ แทนที่จะเปิดสาขาเพิ่ม เราอยากให้ลูกเปิดร้านอาหารเพื่อสุขภาพหน่อย ลูกมาเป็นหัวหน้าเชฟได้ไหม เป็นครั้งแรกที่รอมันนานมาก ที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว อาหารที่อร่อยได้สุขภาพ ช่วยให้ฉันกลับมามีรูปร่างเหมือนเดิม และเหมือนกับพี่น้องทุกคู่ มีอากับฉันก็ตีกันบ้าง แต่ตอนนี้ก็มีแค่เรื่องเล็กน้อย แถมไม่นานนี้ พวกเขาก็มีวิชาอิสระที่โรงเรียน และได้คุยกันในหัวข้อคนที่ฉันภูมิใจ มีอาชวนฉันไปพูดต่อหน้าเพื่อนๆเธอ และเล่าเรื่องตัวเองให้ฟัง ฉันมีความสุขมาก ในวันเดียวกันนั้น ฉันเจอกับแฮร์รี่เข้า สายตาเขาวาวด้วยความดีใจ พอลลี่ เธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ศุกร์นี้ไปกินข้าวด้วยกันมา ฮะโทษทีนะแฮร์รี่ คงไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันมีนัดเดทกับจิมแล้ว ทุกคนหลงทางกันได้ค่ะ แต่ถ้าคุณโชคดี คุณจะมีเพื่อนดีๆ และครอบครัวที่เข้าใจคอยอยู่เคียงข้างในเวลาที่ลำบากเองค่ะ แล้วคุณล่ะ คุณเคยทำไม่ดีกับพี่น้องตัวเองบ้างไหม บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ